ในวันที่เป็นเด็กน้อย ยังจำได้ เจ็บ
แม่ให้ทุกอย่างให้ตั้งแต่ชีวิตให้ลมหายใจให้วิธีคิดแม่เป็นตัวอย่างที่ดีในหลายๆเรื่อง แล้วก็ทำให้เรา เหมือนเป็นตัวเราในทุกวันนี้ทุกอย่างก็มาจากแม่ค่ะ
รักคำเดียวที่เปลี่ยนแปลงทุกๆอย่าง รักคำเดียวทำให้ใจฉันสว่างเปลี่ยนฝันมืดดำเปลี่ยนฟ้ามืดดำให้มีดาว เพราะเธอเพราะเธอ
รักคำเดียวทำให้ฉันได้ไปต่อ รักคำเดียวเพียงเท่านี้ก็เกินพอไม่ขอมากมายไม่ขอมากไปแค่มีเธอ ฉันก็สุขหัวใจ
นานเท่าไรจะยังไงไปด้วยกัน นานเท่าไรจะยังไงถ้ามีเธอที่รักอยู่ ฉันไม่ขอสิ่งใด
นอกจากคำนี้คำว่ารัก รักคำนี้จะกี่ปีก็ไม่เก่า
รักของเธอเป็นดังดาวเชื่อมให้เราสุขทุกข์ร่วมกันมีฝันร่วมกัน
แค่มีเธอ ฉันก็สุขหัวใจ นานเท่าไรจะอยู่ไหนไปด้วยกัน นานเท่าไรจะอยู่ไหนถ้ามีเธอที่รักอยู่ ฉันไม่ขอสิ่งใด นอกจากคำนี้คำว่ารัก
มันคงเป็นความรักที่ทำให้ตัวฉันยังยืนอยู่ตรงนี้ มันคงเป็นความรักที่ทำให้ใจฉันไม่ยอมหยุดเสียที แม้ว่าเหมือนไม่มีโอกาส แม้ว่าฉันต้องพลาดไปกี่แสนทีแต่ว่าความรักก็ยังคอยฉันทำแบบนี้
ที่จะให้เธอจนกว่าเธอจะรัก บอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม เธอคือความสุขของฉัน ถ้าเธอไม่รักมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พร้อม หากสุดท้าย เธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอม เธอรอให้ฉันหยุดหัวใจคงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน
ในวันที่เธอนั้นไม่มีใคร ในวันที่โลกนี้ทิ้งเธอไป ในวันนั้นหันมามองเธอ ฉันจะยืนอยู่ตรงนี้
และจะให้เธอจนกว่าเธอจะรัก บอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม เธอคือความสุขของฉัน ถ้าเธอไม่รับมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พร้อม
หากสุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอม เธอรอให้ฉันหยุดหัวใจ เธอรอให้ฉันหันและเดินและหายไป ได้ยินไหม คงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน มันคงเป็นความรัก
พวกเรา
รักแม่นะครับ รักคุณแม่นะครับ
อะไรเนี่ย ใครมา
ลูกรู้ว่าคนสุดท้าย ในวัน แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หล
ในเฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเปล แม่ เราเฝ้าโอละเห กล่อมลูกน้อยนอนเปลไม่ห่างกันเห ไปจนไกล แต่เล็กจนโต แม่ถนอม แม่พายพร้อมย่อมเกิดจากรักลูกปักดวงใจ เติบโตเล็กจนใหญ่ นี่แหละนะอะไรไม่ใช่ในน้ำนมค่าน้ำนม ควรคิดพินิจให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้ จะมีอะไรเหมาะสม โอ้ว่าแม่จ๋า ลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสมกลั่นเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน ค่าน้ำนมควรชวนให้ลูกฝัน แต่เมื่อหลังเปรียบดังพื้นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน บวชเรียนภาคเรียนจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่
ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ กับภาพความรักความประทับใจในวันนี้นะคะ บอกได้เลยว่ามีทั้งรอยยิ้มและรอยน้ำตาแน่นอนค่ะ แม่จ๋าลูกอยากบอกแม่เหลือเกินว่า ลูกทุกคนขอบคุณแม่มาก ที่แม่เลี้ยงดูฟูมฟักเรามาด้วยความรักตลอดมา
พระคุณแห่งค่าน้ำนมที่แม่กลั่นจากเลือดในอก ลูกขอแสดงความรักต่อพระคุณอันยิ่งใหญ่นี้ด้วยสองมือที่พนมกราบและดอกมะลิสีขาวบริสุทธิ์
สอนให้ลูกทั้งหลายเดินสายกลาง ทำทุกอย่างพอดีมีเหตุผล ประกอบด้วยคุณธรรมนำทางตน ย่อมได้คนดีพอต่อบ้านเมือง คำขวัญพระราชทานวันแม่แห่งชาติปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ
และช่วงนี้นะครับผมขอเรียนเชิญคุณวิบูลย์ลีรัตนขจรและคุณจอห์นนี่เอ็มโฟเน่ ผู้บริหารจากสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามและบริษัทเซิร์ชเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดขึ้นมาบนเวทีเพื่อมอบรายได้ส่วนหนึ่งของการจัดงานให้กับสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ครับ
และขอเรียนเชิญพลตรีหญิงคุณหญิงอัศนีสาวภาพ ประธานสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นผู้รับมอบรายได้ค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
และต้องขอขอบคุณนะครับศิลปินดาราและก็คุณแม่ทุกท่านนะครับผมที่ให้เกียรติมาร่วมงานคอนเสิร์ตคิดถึงแม่ครั้งที่สิบเก้าในวันนี้ครับและขอขอบคุณต้นสังกัดของทุกท่านด้วยครับ
สวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ขอบพระคุณมาก ๆ นะคะ และต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนการจัดงานในครั้งนี้ได้แก่ อีซูซุบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน เวชพงศ์โอสถ
ไฟโต เอฟ ซี Plus ครับ แบรนด์ลังนกแท้ L'Oreal Revitalift
จอห์นสันเบบี้ ผลิตภัณฑ์โอวันติน เอ เจ Music Box รุ่นลูกกตัญญู
น้ำดื่มสิงห์ มามิโปโกะ บอดี้โกลฟ และกิฟฟารีนครับ
และที่สำคัญที่สุดนะคะก็คือความร่วมมือของสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง สาม The Mall และบริษัท Search Entertainment จำกัดค่ะ
และวันนี้นะครับหวังว่าทุกท่านนะฮะจะได้ตัวอย่างนะฮะที่ดีจากพวกเราแล้วก็ศิลปินในวันนี้นะครับผมก็คงจะทำให้คุณแม่แล้วก็คุณลูกนะครับมีความกล้าไม่เขินอายต่อกันกล้าแสดงความรักให้แก่กันครับ
จริงๆแล้วสามารถทำได้ทุกวันเลยนะคะ
ถูกต้องครับคุณแอร์ครับ
เอาละค่ะก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้นะคะอยากให้ทุกคนนะคะเปล่งเสียงดังๆนะคะออกมาจากใจเลยค่ะคำว่ารักแม่พร้อมๆกันดีไหมคะ
ครับผมเดี๋ยวเรามานับพร้อมกันเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม
รักแม่ค่ะ
รักแม่ครับ
สำหรับวันนี้พวกเราต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ควรคิดพินิจให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้ จะมีอะไรเหมาะสม โอ้ว่าแม่จ๋า ลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสมกลั่นเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน ค่าน้ำนมควรชวนให้ลูกฝัน แต่เมื่อหลังเปรียบดังพื้นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน บวชเรียนภาคเพียรจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่เอ๋ย